สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตลาดมือถือเดือดพล่าน รุ่นใหม่เปิดตัว รุ่นเก่าลดราคา คำถามคือจะเลือกรุ่นไหนให้คุ้มค่ากับเงินที่สุด ไม่ต้องห่วงครับ วันนี้ JTN Official จัดมาให้แล้วกับ สิบห้า อันดับมือถือน่าซื้อที่สุดอันดับล่าสุด เราจะไล่ไปตั้งแต่รุ่นประหยัดสุดคุ้ม ยันเรือธงตัวท็อปสุดอลังการ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย กลุ่มที่ หนึ่ง งบประหยัดคุ้มค่าทุกบาท เรามาเริ่มกันที่สเปคที่คนถามหามากที่สุดงบประหยัดแต่สเปคโดนใจ อันดับที่ สิบห้า Redmi สิบสี่ ซี ที่สุดของความคุ้ม นี่คือมือถือที่พิสูจน์ว่าของดีไม่จำเป็นต้องแพง ราคาโปรแค่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณได้จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ที่ลื่นตาแตก กล้อง ห้าสิบ ล้าน และแบตสุดอึด ใครมีงบจำกัดแต่อยากได้สเปคเทพ ตัวนี้คือคำตอบ อันดับที่ สิบสี่ vivo วาย ยี่สิบเก้า มือถือราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่ให้จอสวยคมชัด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกัน พร้อมดีไซน์ที่ดูแพงเกินราคา และกล้อง ห้าสิบ ล้านที่ไว้ใจได้ เป็นอีกรุ่นที่ครบเครื่องในงบไม่เกิน หกพัน กลุ่มที่ สอง ระดับกลางสุดคุ้ม หมื่นต้นๆ สเปคเดือด อันดับที่ สิบสาม Xiaomi Redmi Note สิบสี่ Pro Plus เจ้าพ่อสเปคคุ้ม ในราคาหมื่นต้นๆ ให้กล้องมาถึง สองร้อย ล้านพิกเซล ชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ แถมยังกันน้ำระดับ ไอ พี หกแปด บอกเลยสเปคระดับนี้หาตัวจับยากมาก อันดับที่ สิบสอง vivo วี หกสิบ ใหม่ล่าสุดและกำลังมาเขย่าตลาด เปิดตัวล่าสุด สิบสอง สิงหาที่ผ่านมานี้ ชูจุดเด่นกล้องที่ทำร่วมกับไซส์ และที่สำคัญแบตเตอรี่มหึมา หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ใช้งานจนลืมชาร์จไปได้เลย ราคาอยู่ราวหมื่นกลางๆเท่านั้น น่าจับตามาก อันดับที่ สิบเอ็ด Oppo Reno สิบสี่ Pro The Portrait Expert กลับมาแล้ว ใครเป็นสายถ่ายรูปคนสวยๆ ต้องรุ่นนี้เลยครับ ดีไซน์ใหม่หรูหรากล้อง telephoto ห้าสิบ ล้านพิกเซล ถ่ายคนได้สวยสะดุดตาในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองครับ กลุ่มที่ สาม พรีเมียมตัวแรง เรือธงในร่างกลาง อันดับที่ สิบ Poco เอฟ เจ็ด Ultra ตัวแรงสเปคโหด และตอนนี้มีราคาลดพิเศษเหลือแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้ชิปเซ็ตระดับท็อปเหมาะมากสำหรับสายเกมที่ต้องการความแรงแบบสุดขีดในราคาที่สุดคุ้ม อันดับที่ เก้า Realme จี ที หก นักล่าเรือธงตัวจริง นอกจากชิปจะแรงแล้ว จุดเด่นคือหน้าจอที่สว่างที่สุดในโลก หกพัน นิต สู้แดดเมืองไทยได้สบายๆ พร้อมแบตใหญ่และชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ในราคา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท บอกเลยว่าคุ้มมาก อันดับที่ แปด iPhone สิบหก สำหรับสาวก Apple ที่ต้องการความคุ้มค่า รุ่นมาตรฐาน ราคาเริ่มต้นตอนนี้สบายกระเป๋าขึ้นเยอะ ได้ชิปตัวแรง เหลือๆ กล้องดีไซน์ใหม่ และ Dynamic Island ใช้ได้ยาวๆ ไปอีกหลายปีแน่นอนครับ อันดับที่ เจ็ด Samsung Galaxy Z Flip เจ็ด เอฟ อี ปรากฏการณ์ใหม่ของวงการ ครั้งแรกที่ทำให้คุณเป็นเจ้าของมือถือจอพับได้ในราคาแค่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ได้ดีไซน์สุดเท่ พกพาง่าย พร้อมชิปที่แรงเทียบเท่าเรือธง ใครอยากลองนวัตกรรมใหม่ต้องจัดแล้วครับ อันดับที่ หก Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า ตามคำขอครับ รุ่นน้องสุดแรง สำหรับคนที่ไม่ชอบมือถือใหญ่ๆ แต่อยากได้ความแรงระดับท็อป เพราะใช้ชิปตัวเดียวกับรุ่น Ultra ในราคาเริ่มต้น สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ถือเป็นเรือธงขนาดกระทัดรัดที่ครบเครื่องที่สุดครับ กลุ่มที่ สี่ ที่สุดแห่งเรือธง และแล้วก็มาถึงกลุ่มที่ทุกคนรอคอย ที่สุดแห่งเทคโนโลยี ที่สุดแห่งนวัตกรรม ห้า อันดับสุดท้ายของเรา อันดับที่ ห้า Huawei Pura แปดสิบ Ultra ม้ามืดแห่งวงการกล้อง ชูจุดเด่นด้วยกล้องเซ็นเซอร์ขนาด หนึ่ง นิ้ว ถ่ายในที่แสงน้อยได้สว่างสุดๆ พร้อมเลนส์ telephoto ที่หดได้ แม้จะไม่มี Google แต่ถ้าคุณคือสายถ่ายภาพตัวจริง รุ่นนี้คือปีศาจชัดๆ ราคา สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท อันดับที่ สี่ Oppo Find เอ็กซ์ แปด Pro เรือธงกล้องเทพ ดีไซน์หรู รุ่นนี้จัดเต็มด้วยชุดกล้อง Hasselblad สี่ ตัว ถ่ายภาพคนและวิดีโอได้สวยงามระดับโปร ใครที่รักการถ่ายภาพเป็นชีวิตจิตใจในราคาประมาณ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รุ่นนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอน อันดับที่ สาม vivo X Pro ห้า ผู้ท้าชิงบัลลังก์จอพับที่น่ากลัวที่สุดเปิดตัวในไทยสดๆร้อนๆ จุดเด่นคือแบตที่ใหญ่ที่สุดในตลาดจอพับ หกพัน มิลลิแอมป์หมดกังวลเรื่องแบตไปเลย กางจอออกมาใหญ่สะใจถึง แปด นิ้ว พร้อมกล้องไซส์ในราคา ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันดับที่ สอง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra และนี่คือราชาแห่ง Android ที่ครบเครื่องที่สุดไม่ว่าจะเป็นการทำงานด้วย S Pen ที่ไม่มีใครเทียบกล้องหลัก สอง ล้านพิกเซล และพลังซูมที่ไปได้ไกลสุดขอบฟ้า ถ้าคุณต้องการมือถือที่ทำได้ทุกอย่างแบบไม่มีข้อแม้ เอส ยี่สิบห้า Ultra คือคำตอบสุดท้าย ราคาเริ่มต้น สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทครับ อันดับที่ หนึ่ง iPhone สิบหก Pro Max และอันดับที่ หนึ่ง ของเราในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจาก iPhone สิบหก Pro Max ที่สุดของประสิทธิภาพ ที่สุดของประสบการณ์ iOS และเป็นที่สุดของความสมบูรณ์แบบด้วยชิป เอ สิบแปด Pro ที่แรงที่สุดกล้อง Periscope ซูม ห้า เท่า และ Ecosystem ที่แข็งแกร่ง ถ้าคุณต้องการประสบการณ์ระดับพรีเมียมที่สุดราคาเริ่มต้น สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท รุ่นนี้ยังคงยืนหนึ่งอย่างไร้ข้อกังขาครับ และนี่คือทั้งหมดของ สิบห้า อันดับมือถือน่าซื้อ อัปเดตล่าสุดเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของทุกคนนะครับ แล้วคุณล่ะครับ เล็งรุ่นไหนไว้ คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะครับ การจัดอันดับนี้ ถ้าใครอยากจัดอันดับหรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ เพราะเป็นการหาข้อมูลจากทางเราทีมงาน JTN Official เท่านั้น ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง JTN Official ของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ